ในยุคเริ่มแรกนั้นนกกระสาเป็นผู้บินส่งทารก ใช่ว่าทุกจ็อบจะเป็นงานง่าย ไม่ว่าจะเป็นงานยากหรืองานเป็นไปไม่ได้งานโหดร้ายงานเกินมนุษย์หรือป่าเถื่อนเราก็จะชนะทะยานเหนือทุกอุปสรรค สวรรค์นำพาให้เราต้องไปส่งเด็กอีกแล้ว บุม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  เดี๋ยวนี้กระสาเราบริการส่งทางพัสดุ มือถือเครื่องใหม
มือถือเครื่องให่ม่
ถึงผู้รับเสมอ กำพร้าทิวลิป
ทิวลิปเฉยๆได้ปะเรียกกำพร้ามันเฮิร์ต เด็กคนสุดท้ายที่ต้องส่ง
ฮ่า
อ๋อ
งอ นี่คือครอบครัวที่ยังไม่ได้เด็กที่เขาร้องขอมา
ถ้าเด็กคนนี้เจอครอบครัวฉันก็อาจจะเจอครอบครัวของฉัน
งั้นก็ลุยกันเลย
มาฉันสอนบิน
ฮัลโหลฉันเป็นนกนะฉันมั่นใจว่าฉันรู้จักมันดี ฉันพูดผิดไปเยอะเลย
เก้าอี้นายเปียก
ใช่ฉันฉี่ราดตอนเครื่องมันหล่น เด็กคนนั้นเป็นตัวอันตรายหมาป่าเจ๋วเลยโอ้ยกระจกมันเป็นศัตรูเก่าของฉันเลยนะเนี่ย
นกมองไม่เห็นกระจก
โอ้ย
โอ้ไม่ซ้ายขวา
โอ้ไม่ได้สักทางเลย
ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย แป้งเด็กน่ารักอ๋อ
ฉันสร้างเครื่องบินตามหาพ่อแม่
เธอจะได้เจอครอบครัวแน่
ไม่ต้องห่วงนะลูกทุกอย่างจะเรียบร้อย
พวกเราตายแน่ ไปกันช้าอยู่ใหญ่ล่ะหมาป่าค่ายเรือดำน้ำเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไปกัน
เรือดำน้ำ
อะไรอ่ะไม่เคยเห็นในสารคดีธรรมชาติ
บริการนกกระสาเบบี้เดลิเวอรี่ ว้าวอย่าแผลบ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 เหมือนดอกไม้เลยเอาละขยับไปเลย แผลบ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 เป็นยังไงฉันชอบเขาว่ะวิ่งเลยใช่ไหมฉันเห็นด้วยฉันเห็นด้วยฉันเห็นด้วย